ทำไมมันเขียนว่าคนเยอะเลยทำไมคนไม่ค่อยมา
นะคะ พบกับช่องพิมพ์ Channel อีกแล้ว แต่วันนี้เราไม่ได้
เขาแจก
ไปอยู่เกม Roblox นั่นเอง เรามาอยู่ในเกม Minecraft นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ Minecraft จริงเป็น Minecraft ปลอมนะคะ เพราะว่าเราถนัดเล่น Minecraft ปลอมนะคะ มันแบบ นั่นแหละ ขี้เกียจหาของไง เอามานะคะ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ เราไม่ได้ห่างหายการลง YouTube แบบนานมากๆเลยนะคะ แต่ TikTok ก็ไม่ได้ลงเลยแหละ อุ๊บเออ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  คือมันคือ creeper นะคะ เมื่อกี้เราฆ่านะคะ แต่ creeper มันไม่กัดเรานะคะ ใช่ มันไม่กัดเรา อันนี้คือเราลืมบอกเลย เราจะสร้างโรงพยาบาลนะคะ เราเปิดไลฟ์ TikTok ดูไปด้วยนะคะ แต่ว่า เราปิดเสียงนะคะ คนจะได้ไม่ยิน คนจะได้ยินเสียงเรานะคะ นี่เราสร้างเป็นโรงพยาบาลนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นปุ่มเปิดประตูแต่ตรงนี้เปิดไม่ได้นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูตัวเรา นี่ตัวเรา แต่งตัวได้นะคะ แต่เราไม่อยากแต่งเนาะ อันนี้เราสร้างโรงพยาบาลนะคะ แต่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านเรา นี่บ้านเรา เห็นไหม อันนี้คือบ้านเรานะคะ คือแบบเพื่อนเราช่วยสร้างด้วยเนาะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นด่านปลากล้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยรีวิวทีหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเมืองหิมะนะคะทุกคน นี่เราบินนะคะทุกคน มันสามารถบินได้นะคะ นี่โรงพยาบาลเรา นี่โรงพยาบาล เดี๋ยวเราทำ อันนี้ เช็ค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 เอ้าเดี๋ยวนะ ประตูอยู่ไหน ไม่ใช่นี่ อ๋อ มันอยู่ฝั่งนี้นี่หว่า เช็คชื่อการแต่เช้ายังไง บึ๊บ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว ประตูอยู่ไหน ประตูอยู่ไหน ถามจริง ประตูอะ เดี๋ยวลงไปก่อน ประตู อ๋อเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทำป้ายนะคะ โอ๊ย คือมันแบบลงไม่ค่อยได้อะ เราทำป้ายตรงนี้เป็นป้ายกลางกระบาดนะคะ อ๋อ เราต้องเลือกสีแดงนะคะ สีแดง คือเราอุ๊ย อ้าว ทำไมอ่ะ เอ้า มันตกอ่ะ ต้องใช้อะไรเนี่ยฮะ ไปลองนี้ดิ อุ๊ย อันนี้ไม่ตก ปึ๊บ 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 นี่โรงพยาบาล
ไอ้
แล้วก็จะต่อเป็นอย่างนี้
โอ้ไปใส่เป็นนายแบบเด้อ
อืม
เห็นบ่
นี่สวยจ้า
เอ๊ะ
อันนี้เราก็จะทำเป็นกระจกนะคะ ช่องว่างๆเป็นชั้น2
นี่ อ่า
จะได้ยินเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน
ใส่สูทเผยลุคใหม่ใส่สูทถ่ายแบบ
อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว เอาประตูก่อนนะคะ ประตูสีเข้า เดี๋ยวเราเอาที่กดปุ่ม เอ้ยนี่ไง ตรงนี้ไง อ่ะ มา โอ๊ย อะไรเนี่ย เราชอบมือลั่นอะ มือลั่นไปกดอะ โอ๊ย โอ๊ย มันไม่ได้อะ โอเค ได้ละ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวจะพาทัวร์เลยนะคะ เป็นแบบอะไรนะ เคาน์เตอร์นะคะ เป็นของพยาบาลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งรอนะคะ มีสีม่วง2อัน โอ๊ย โฆษณา อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น บันไดค่ะ มันจะมีต่อ EP 2ด้วยนะคะ โอ๊ย ตกบันได เอ้า ทำไมอ่ะ มันขึ้นไม่ได้อ่ะทุกคน ได้ละ นี่คือชั้น2นะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดกระจกกันเลย อ้าว ถ้าเกิดมาขึ้นแบบนี้แปลว่ามันจะ เดี๋ยวเราขอรอโฆษณาแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะมาแล้ว เกมนี้นะคะ เพื่อนเราแนะนำเองชื่อคนเดิมนะคะ ขอวออายอนะคะ ขวานนั่นเอง เอามา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย นี่ ก็ ทำเลย เดี๋ยวมันจะมีตกแต่งชั้น2 EP 2ด้วยนะคะ คือแบบเราห่างหายกันไปนานมากเลยนะคะเพราะที่ไม่ลงคลิปเพราะว่าขี้เกียจนั่นเองนะคะ ขี้เกียจมากๆ TikTok ก็ไม่ลงนะคะบอกเลย TikTok เราเลิกเล่น TikTok แล้วนะคะบอกเลยเราเลิกเล่น TikTok แล้วไม่ใช่แบบลบ TikTok ทิ้งนะคะ คือแบบ เรายังเล่นอยู่อะ ดูแต่ของคนอื่นแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปอะเออ ใช่ ปึ๊บปึ๊บนี่ใส่กระจกเรียบร้อย ฝั่งนี้มั่ง
ขอบพระคุณค่ะ
ขอพระคุณ เพื่อนเราก็จะมาดูด้วยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
คือแบบ เราไม่ได้ทำ YouTube แบบนานแสนนานเลยนะคะ แค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวต่อ
ขอบพระคุณค่ะ
EP 2นะจ๊ะ บ๊ายบาย